สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมช่างหน่อยเคแนนจาก GINE LURE Thailand นะก็มาดูหมายข้างคันคลองนะครับ คันคลองอยู่นู่นนะมาดูตรงนี้ ขอบตลิ่งนะ มาแรกครับอันนี้ตัวใหญ่มาก มันก็บ้าหรืองู สับทีสายนี้น้ำฉีดออกด้านข้างนะครับ ติดมือขวาแล้ว ตีเราดูจะมีตัว กัดแล้วโดนสิครับ กัดแล้วโดนสิครับ แล้วต้องโดน โอเค ก็เรียบร้อยเกินไปครับกับ King Cobra จงอางฉกพิฆาตนี่เลยสีเหลืองนะครับสีเหลืองเลยสับทีสายนี้น้ำฉีดออกด้านข้างกับปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ไซส์ได้ถ้วยนะครับ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสยามโซนะครับ กับคันสวยๆนะครับ Hemingway นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย Monster Gold นะครับ เบส10 20นะครับ6ฟุต5นะครับผม Power Lift ดีเซนดีมากนะครับ วัดเหนียวแน่นหนึบเลยครับ กับนะครับท่อนล่างลวดลายที่เป็น X Cross สวยๆนะครับ แข็งแรง X Cross นี่แข็งแรงอยู่แล้ว ส่วนท่อนบนก็เป็น blank แบบพันเกลียวตลอดทั้งเส้นนะครับ เหนียวแน่นหนึบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหักง่ายเลยนะครับผม กับรอกที่ใช้นะครับรอก Banax นะครับ banax TITANIC PRO 112นะครับ2เป็นรอกรอบ8ที่จี๊ดจ๊าดมากครับ ลื่นตีไกล นะครับ11+1เลยครับลูกปืนเนี่ยลื่นแน่ๆนะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่และมือเก่าเลยครับมือใหม่ๆใช้รุ่นนี้ปรับง่ายชัวร์ครับไม่ต้องกลัวฟู่เยอะนะครับผมกับสายที่ใช้ก็เป็นสายไดนามีนแม็กนะครับเหนียวลื่นไม่อมน้ำไม่เป็นขุยง่าย นะครับทนแรงเสียดสีแรงกระชากได้ดีเลยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ กับ King Cobra จงอางฉกพิฆาตฝากไว้ให้เป็นเหยื่อคู่จิ้นหน้าปลาผสนี้ด้วยละกันนะครับมีทิ้งไว้ไม่ผิดหวังแจม